สวัสดีค่ะพบกับดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกห้า ให้กับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ โดยช่องของแพรวพยากรณ์นะคะ จะใช้หลักการดูดวงตามแบบลัคนาโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในกราฟฟังได้นะคะ สำหรับในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมีนมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนกรรมะเรือนการงานด้วยนะคะ ดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นเกษตราธิบดีทับลัคนาราศีมีนอยู่เป็นองค์เกณฑ์ปัญจมหาบุรุษโยคค่ะ โดยโคจรอยู่ร่วมกับดาวอังคารเจริญสุภาและเจริญกระดุมพาเรือนการเงินที่เป็นคู่สมพลนะคะ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมีนที่ทำงานออฟฟิศทำงานบริษัทนะคะ คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเข้ามาผลักดันมาส่งเสริมสนับสนุนคุณค่ะทำให้เรื่องการงานของคุณนั้นมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จ ได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้นค่ะ ได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นนะคะ ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ กิจการของคุณนะคะจะประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มาอุปการะให้ความช่วยเหลือคุณทำให้ในเรื่องของการงานธุรกิจของคุณนั้นมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ก็จะต้องมีความกระตือรือร้นในเรื่องของการงานเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ เพราะด้วยอิทธิพลของดาวอังคารนั้นหมายถึงความกล้าแข็งขยันไม่ย่อท้อนะคะ ดังนั้นคุณเองก็จะต้องทุ่มเทให้กับเรื่องของการงานอย่างมากค่ะ ใครที่บอกว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ คุณก็ต้องดูว่าคุณนั้นตั้งใจทำเต็มที่แล้วหรือยังนะคะ และใครนะคะที่มีแพลนจะไปทำงานหรือว่าไปศึกษาต่อในต่างประเทศนะคะ ก็มีโอกาสจะสำเร็จค่ะ หรือใครที่กำลังรองานอยู่นะคะ ก็มีโอกาสจะได้รับข่าวดีค่ะ ได้รับความสำเร็จสมหวังนะคะ และนอกจากนี้ค่ะดาวที่เจริญอริโคจรเป็นราชาโชคไปอยู่ในภพพันธุไปอยู่ร่วมกับดาวพุธที่เป็นเกษตราธิบดี เล็งไปยังภพกรรมะเรือนการงานนะคะ งานต่างๆที่ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ เข้าไปช่วยจัดการ หรือว่าไปมีส่วนในการแก้ไขปัญหา จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จค่ะทำให้มีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นนะคะ ทำให้ในเรื่องการงานทำให้ในเรื่องกิจการของคุณนั้นเจริญยิ่งขึ้นค่ะ อีกทั้งดาวพุธนะคะ เป็นดาวที่เกี่ยวกับการสื่อสารเอกสารต่างๆนะคะ คุณเองก็จะต้องระวังในเรื่องของการสื่อสารการเจรจา รวมทั้งความผิดพลาดของเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆด้วยนะคะ และสำหรับในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ดาวเจริญการเงินของคุณโคจรเป็นเกษตราธิบดีไปอยู่ในภพการเงินค่ะ นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีมีนนะคะ จะมีความมั่นคงในเรื่องของรายได้การเงินค่ะ คุณจะสามารถหารายได้เข้ามาตลอดไม่ขาดนะคะ เรียกว่าหาเงินเก่งหาเงินคล่องค่ะ จะทำอะไรขึ้นมานะคะ ก็เป็นเงินเป็นทองไปซะหมดค่ะ ทำให้มีหลักฐานมั่นคงนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ดาวเสาร์ดาวเจริญภพลาภะโคจรเป็นเกษตราธิบดี โคจรไปอยู่ในตำแหน่งโยกหลังลัคนาราศีมีนค่ะ ไปอยู่ในภพลาภะเรือนที่เกี่ยวกับโชคลาภการเงินต่างๆนะคะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์จะมีโชคดีจากการเสี่ยงโชคค่ะ หรือว่ามีลาภผลเข้ามาแบบไม่ขาดนะคะ คุณจะมีช่องทางการสร้างรายได้ มีการนำเอาผลประโยชน์ผลกำไรไปหมุนเวียนค่ะ เพื่อให้เกิดประโยชน์เกิดกำไรอีกต่อหนึ่งนะคะ แต่ว่าในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ให้ระวังในเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่นในเรื่องของการเงินค่ะ อย่าได้ให้ใครหยิบยืมเงินเด็ดขาดนะคะ อย่าไปช่วยเหลือใครโดยไม่จำเป็นในเรื่องของเงินทองค่ะ เพราะว่าดาวอังคารที่โคจรอยู่ร่วมกับดาวพระราหูในภพกดุมภะเรือนการเงินเป็นคู่ศัตรูคู่สมพลค่ะ เป็นตำแหน่งที่เรียกว่าราหูค้นทรัพย์นะคะ แล้วก็อยู่ร่วมกับดาวมฤตยูด้วย การที่คุณให้คนอื่นยืมเงินนอกจากจะไม่ได้คืนแล้ว คุณก็ยังถูกอีกฝ่ายพูดถึงในทางไม่ดี ทำให้เสียเพื่อนอีกด้วยค่ะ รวมทั้งให้ระวังเพื่อนฝูงนะคะ จะชวนไปลงทุนอะไรที่เสี่ยงๆด้วยนะคะ อย่านำเงินไปลงทุนกับอะไรที่คุณไม่มีความรู้ หรือว่าไม่ได้ศึกษาความรู้ข้อมูลมาก่อนนะคะ ต้องระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ดาวพุธดาวเจริญปัตตนิโคจรไปเกษตราธิบดีไปอยู่ในภพพันธุค่ะ ไปอยู่ร่วมกับดาวที่เจริญอรินะคะ ที่โคจรได้มาตรฐานเป็นราชาโชคนะคะ และดาวศุกร์ดาวที่เกี่ยวกับความรักก็โคจรไปเกษตราธิบดีค่ะ ไปอยู่ในภพที่สามเป็นปทุมเกนะคะ ไปอยู่ในตำแหน่งโยกนาลัคนาค่ะ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะ และสำหรับคนโสดชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ คุณมีโอกาสจะเจอคนที่ถูกใจค่ะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนรักคู่ครองที่ดีนะคะ แต่ก็ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ คุณก็จะต้องใช้สติในการตัดสินใจค่ะ แล้วก็เลือกคบคนให้ดีๆนะคะ อย่าใช้อารมณ์นำเหตุผลค่ะ เพราะถึงแม้ว่าดาวพฤหัสบดีนะคะ เป็นดาวแห่งสติปัญญา จะไปโคจรทับลัคนาราศีมีนอยู่ แต่ก็มีดาวพระราหูกับดาวศุกร์นะคะ ที่โคจรอยู่ร่วมกันที่จะส่งผลให้คุณนั้นอาจจะเห็นผิดเป็นชอบได้ค่ะ ขาดสติในการไตร่ตรองเรื่องต่างๆได้นะคะ ส่วนชาวลัคนาราศีมีนที่มีคนรักมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วในเดือนนี้นะคะ ความรักของพวกคุณนั้นดีขึ้นค่ะ มีการเอาใจใส่ดูแลกันดีกว่าเดือนที่แล้วค่ะ และในเดือนนี้น่าจะมีแพลนในการเที่ยวด้วยกันนะคะ เพื่อทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นดีขึ้น แล้วก็สดชื่นขึ้นในเรื่องของความรักค่ะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ